แอดมินเยอะแค่ไหนก็จัดการได้เพราะมี EX สิบ Chat Center การเติบโตของแบรนด์ทำให้ต้องขยับขยายและเพิ่มจำนวนพนักงานเพื่อดูแลลูกค้า แต่การมีพนักงานเยอะทำให้การจัดการได้ไม่เต็มที่กลับกลายเป็นปัญหาภายในที่กระทบถึงลูกค้า โดยเฉพาะปัญหาหลังบ้านทั้งการตอบแชทชนกัน การตอบล่าช้า การทำงานไม่เป็นระบบ การดูแลที่ไม่ทั่วถึง หากเจอปัญหาเหล่านี้อยู่ให้ EX สิบ Chat Center เป็นตัวช่วยด้วยระบบทีมแอดมินที่ทำให้การบริหารคนและการดูแลลูกค้าเป็นเรื่องที่จัดการได้ง่ายแค่ในแพลตฟอร์มเดียว ซึ่งระบบแอดมินสามารถช่วยจัดการปัญหาได้หลากหลายรูปแบบ ฟีเจอร์เด่นที่ระบบแอดมินทำได้เช่น การกำหนดสิทธิ์แอดมินหลายระดับเพื่อแบ่งแอดมินให้ดูแลลูกค้าคนสำคัญได้ หากต้องการดูแลลูกค้าอย่างถูกจุด สามารถสร้างทีมแอดมินในการตอบแชทให้เหมาะกับกลุ่มลูกค้านั้นๆ และยังวัดประสิทธิภาพของการทำงานแบบทีมได้อย่างละเอียด เพื่อการทำงานอย่างรวดเร็วทันใจลูกค้า แอดมินสามารถตั้งเวลาแจ้งเตือนติดตามงาน โดยการแจ้งเตือนแชทผ่านเบราว์เซอร์ส่วนตัวของแอดมิน สามารถตั้งค่าการแจ้งเตือนได้ ห้าถึงสิบห้า นาที เพื่อป้องกันแชทที่ตกหล่น ในกรณีที่แอดมินมีปัญหาหรือต้องการคนช่วยตอบแชทเพิ่ม ก็มีฟีเจอร์ Assign ที่สามารถกำหนดส่งต่อแชทไปให้แอดมินคนอื่นๆ แชทลับในช่องแชทลูกค้าที่มองเห็นเฉพาะแอดมิน เป็นการเพิ่มข้อความสำคัญต่างๆของลูกค้า หรือแจ้งข้อมูลให้แอดมินคนอื่นๆทราบถึงข้อมูลเดียวกัน ที่นอกจากนี้หากได้ทดลองใช้ก็มีระบบแชทและระบบสรุปผลรายงานที่ประกอบกับระบบทีมแอดมินให้ดูมืออาชีพมากยิ่งขึ้น การบริหารด้วยทีมแอดมินจะไม่ยากอีกต่อไป เพราะรวบรวมการบริหารพนักงานให้ทำงานได้ง่ายและตอบโจทย์ ทดลองใช้งานฟรีก่อนใคร เพื่อการบริหารและสร้างแบรนด์ให้โตกว่าเดิม